คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแอบรักออนไลน์ซึ่งในวันนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่ชายหาดชะอำและเมื่ออุตส่าห์มาถ่ายทำกันไกลถึงทะเลนักแสดงแต่ละคนก็ไม่พลาดที่จะขอเก็บภาพหมู่เอาไว้เป็นที่ระลึก ตายตายไม่ใช่ภาพหมู่แบบเห็นหน้า แต่เป็นภาพหมู่แบบเห็นแต่เท้าของแต่ละคน อืม มันน่าถ่ายไว้จดจำตรงไหนเหรอคะเนี่ย คุณผู้ชมคะหลังจากที่คิมเล็งเห็นแล้วว่าแอะบางทีคนเราก็ควรจะมีรูปที่เห็นหน้าบ้าง คิมจึงขอแยกมาถ่ายรูปเดี่ยวใน action ต่างๆโดยมีหมากอาสาเป็นตากล้องให้
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม
โถแม่คุณ อุตส่าห์จะถ่ายรูปท่ากระโดด ซึ่งไม่ว่าจะกระโดดกี่ครั้ง ก็สูงจากพื้นไม่เกินห้าเซน
กระโดดแบบ ไม่ขึ้นไง
เอ๊ะคิมคะ ถ้ากระโดดสูงได้แค่นี้เจ๊ว่าข้าเยงขาถ่ายเอาก็พอค่ะคิม คุณผู้ชมค่ะและแล้วความสนุกสนานในการถ่ายรูปของทุกคนก็ต้องจบสิ้นลงเมื่อถึงเวลาต้องทำงานโดยในวันนี้จะมีฉากที่หมากและปีเตอร์ต้องเล่นวอลเลย์บอลชายหาด
เป็นกิจกรรมของผู้ชายผู้ชายครับ ตบวอลเลย์กัน เคยเรียนพละมาตอนประมาณป หก ครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับ
แอะ มาทีมงานเล็งเห็นแล้วว่าการเรียนพละตอนป หก ของหมากคงไม่ช่วยอะไร ทีมงานจึงต้องหาครูมาสอนการเล่นวอลเลย์บอลที่ถูกต้อง
ตั้งตั้ง ตั้งมา
อืม ซึ่งมาดูแล้วเนี่ยก็พบว่าการเอาครูมาสอน มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอีกเหมือนกัน คุณผู้ชมคะอาจจะเป็นเพราะว่ากีฬาประเภทวอลเลย์บอลน่าจะเป็นกีฬาที่ถนัดของผู้หญิงมากกว่า งานนี้นางเอกแบบคิมเบอร์ลี่จึงได้เข้ามาช่วยสอนทักษะการเล่นวอลเลย์บอล
ส่งมาดิ
แล้วแซงเข้ากระโดดโต๊ะ
อืม ซึ่งดูแล้วเป็นทักษะที่ อาการหนักกว่าหนุ่มๆอีกนะคะ เข้ม
ส่งมาดิ
เดี๋ยวแม่ตบติดเน็ต อ่ะเดี๋ยวแม่ตบติดเน็ต